เมื่อกี้ถามเรื่อง ที่ไม่ใช่ถามเป็นการบ่น บอกซื้อคันมาแล้วยกปลาจริงๆนะครับ ผมอยากพูดนานแล้วเรื่องนี้ไหนๆพอดีเลยจังหวะเลยขอบคุณครับนะ จู่ใช่ไหมขอบคุณมากๆ จริงๆนะครับ คันเบ็ดเขาทำมาเพื่อ สู้กับปลา เพื่ออัดปลา งัดปลา ไม่ใช่ยกปลาครับ ไม่ใช่เอามาเพื่อยกของ เราเผอิญเราผิดประเด็นไปกันนิดนึงครับ ด้วยที่บอกว่าไอ้ tester ทั้งหลายแหล่ที่เวลาที่มัน test คันเนี่ย เปิดหัวคลิปอ๋อใช่มีคนเปิดหัวคลิปให้ คำว่า tester หรือ test นะครับคือ คนที่ทดสอบผลิตภัณฑ์นะครับ คือคันเบ็ดที่มาเนี่ยบางทีหักแล้วหักอีกอ่ะ แต่อาจจะบางทีอาจจะปล่อยคลิปบ้างไม่ปล่อยก็แล้วแต่ เขาทำให้รู้ว่าเนี่ยคันเขาศักยภาพคันของเขาเนี่ยสมมติ ยกน้ำหนักได้ 4-5 กิโล 10 กิโลก็ช่าง แต่เราไม่ควรทำแบบเขา ด้วยหนึ่งสถานการณ์จริงความลนเราอาจจะมี สอง ความชำนาญของแต่ละบุคคลก็มีอันนี้พูดถึงส่วนตัวนะครับ ความชำนาญเขามี สามเขาโชว์ผลิตภัณฑ์ ถ้าหัก ก็ไม่เป็นไรนี่ หักก็เปลี่ยนอันใหม่ เหมือนผมไปคือตอนที่ผม test นะผม test ผมยก test ผมก็บ้าเลือดเหมือนกัน ก่อนที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ แต่ในยุคนั้นผมพยายามที่จะบอกว่า กำลังประมาณนี้นะ คัน weight ประมาณนี้ให้ยกแค่นี้พอนะ ถ้าจะยกไม่ใช่ว่าเฮ้ยเออาห้ามยกไม่ใช่ อย่างตอนนั้นผมอยู่กับเมกาแคส ก็พูดตรงๆครับว่าผมก็อีกแหละเป็นคนแรกในเมืองไทยที่มึงมายกปลาให้เห็น ที่ผมยกปลาด้วยที่บอกว่าผมนั่งเรือเล็ก และเรือเล็กเนี่ยการที่ไต่จะมาช่วยผมก็ลำบากก็ไม่ต้องมาหรอก เอาของกูดำก็ได้ปลามันไม่ใหญ่ไซส์โล2โล2โลกว่า3โลเต็มที่ที่ผมยกคือไม่เกิน3กิโล ไม่ถึงด้วย ที่ยกนะครับ มันจะมีนัยยะอย่างที่ผมจะอธิบายต่อแต่ที่ผมทำณวันนั้นผมยังรู้สึก เหมือนรู้สึกผิดไหมก็ไม่เชิงแต่คือผมก็บอกคันผมเนี่ยประมาณเนี่ย2โลโอ้ยสบายสบายผมยกขึ้นเรือ ดูด้วยนะครับ มีคลิปที่ผมจะบอกดูจังหวะนะครับการที่บอกว่าเหมือนของเมืองนอกเขาจะหาจังหวะที่ปลาพุ่งตามแล้วก็ยก ถ้ามองภาพไม่ออกดูใน Bass Master เวลาที่เขายกปลาแบสอ่ะ คือเขาหาจังหวะเหมือนจังหวะส่งอ่ะปลาดิ้นมาปุ๊บแล้วก็ยกวุบทีเดียว ไม่ใช่ยกจังหวะดิ้นด้วยมันมีจังหวะเขาถึงไม่หักประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือ คุณภาพคันเขา ก็ดี อีกการหนึ่งคือปลามันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป มันเลยกลายเป็นว่าที่มันไม่หักหรือที่ผมทำมันไม่หัก ก็เพราะผมไม่ได้ยกของหนักผมไม่ได้ยกแล้ว over action ผมยกใน action ของคัน นั่นคือจะจบงานของผมนี่คือการ test ในระดับหนึ่ง แต่เราเลี่ยงไม่ได้ว่าเราซื้อมาแล้วถ้าหักก็คือเคลม ที่เขาบอกหักและเคลมอ่ะ นะตั้งใช่ไหมตั้งซวยสองเด้งไป คืออย่างที่บอก คันเขาทำมาไม่ได้ทำมาให้ยกปลา อะไรนะ เพิ่งหักมาเลยเหรอ อีกคันวัดครั้งหนึ่งหัก ก็ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งถึงบอกไงครับซื้อคันเบ็ดอ่ะ ซื้อคันเบ็ดถามเขาเลยนะครับผมของงัดตรงนี้ได้ไหม เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเราที่เราจะถาม เป็นสิทธิ์ของเรา แต่เขาก็มีสิทธิ์อีกว่าแต่ละแบรนด์บอกเฮ้ยแบรนด์นี้เขาไม่ให้งัด เราต้องชั่งใจเอง แต่แบรนด์ผมสมมติว่าคัน UDY คัน seal คันรุ่นแรกผมคือ หักตำแหน่งเดิมอ่ะ มาตั้งหักตำแหน่งเดิมไหมนี่ก็คือนี่ก็บริษัทเหมือนกันนะนี่ก็เป็นของเรียวโกะ เมื่อก่อนผมก็อยู่กับเรียวโกะ แบบเดียวกันสั่งมาอ๋อแบบเดียวกันหักจุดเดียวกัน เน็ก หักจุดเดียวกัน ก็แสดงว่า QC ของคันครับไม่ใช่อุบัติเหตุ หักจุดเดียวกันมันคือคันก็จะจุดหักจุดเดียวกัน ก็แสดงว่าคันนั้นมันก็ต้องทำใจครับเอาคันมาใหม่ ก็ไม่แน่ครับคันในล็อตนั้นอาจจะเป็นคันของเราตั้งสองคันนั่นแหละที่มันหัก ถ้าหักจุดเดียวกัน จุดเปราะของคัน curve องศาการหัก เดี๋ยวเรื่องชะโดแป๊บนึงนะครับ เรื่องคันก็อย่างที่บอกอะเรื่องคันเนี่ย ถามเลย เราซื้อเรามีสิทธิ์ถาม อย่างผมบอกเลยคันผม จริงๆเดิมทีเป็นMy Design ซึ่ง ร่วมงานกันกับเพื่อน ปั้นคือMy Design ผมใช้ชื่อนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ดีไซน์จะมีรุ่น Seal 1 seal 2 เสร็จแล้ว การบริหารงาน มันขัดเรื่องของ แนวทางก็เลยเอางั้นแยกกันแล้วกันงั้นผมยก My Design ให้คุณแล้วกัน ชื่อนี้คุณจะไปทำต่อก็ได้เพราะมันเกิดแล้ว My Design มันติดตลาดไปแล้ว ลูกค้าทุกวันนี้ก็ยังถามหา My Design ซึ่งตอนที่ผมโปรโมทมันก็จะเป็น My Design ซึ่งตอนนั้นผมใช้งบโปรโมทกัน คนเลยจะเห็นกว้างขวางกว่า แต่พอวันหนึ่งผมก็เอาเพื่อนงั้นผมยกแบรนด์นี้ให้เพื่อนไปผมมาปั้นแบรนด์ใหม่เป็นปั้นเป็น UDY ก็คือ Ultimate Done Yourself ก็คือ ทำอะไรที่มันขีดสุดของคุณน่ะ ก็คล้องจองกับชื่อผมอุดดี้ก็ใช้เป็นแบรนด์ UDY แล้วก็คือทำเป็น Black Seal ซึ่งงบโปรโมทผมน้อยผมก็โปรโมทได้ในระดับหนึ่งซึ่งลูกค้าให้การตอบรับดีแล้วก็ คือผมมองว่า ผมก็คนตกปลาผมไม่ใช่พ่อค้า บางครั้งหยวนได้หยวนเถอะ โอเคขอบคุณครับบางบอกยังมีของอยู่ คืออันไหนที่บางอย่างพ่อค้าบางทีการที่บอกเฮ้ยเคลมเฮ้ยต้องเคลมถ้าคุณเคลมคันหนึ่งกำไรหายไปเท่าไหร่นู่นนี่นั่นผมบอกพอเหอะ ผมของนี่คือถ้าลูกค้าซื้อคันผมไปแล้วอ่ะ มันหักอ่ะเคลมเขาไปเถอะ มันถ้าเป็นเราอ่ะเราเฮ้ยกูเพิ่งซื้อคันมายังใช้ไม่คุ้มเลยอ่ะ ก็ อยากได้นิดหน่อยคือเหมือนกับรถอ่ะส่วนรถอ่ะ ก็เลยสรุปว่างั้นผมก็ทำคนเดียวของผมดังนั้นลูกค้าเวลามีปัญหาผมไม่ถามสักคำ พิวคันหักหักมึงเปลี่ยนใหม่ ใช้มากี่ครั้งก็ช่างช้ำยับเยิน พี่คันหักเอามาสิมึงอยากเคลมก็เอาดิ ผมเคลมให้ เพราะผมถือว่า ยังไงซะ คันต่อมาผมอาจจะไม่ได้กำไร แต่คุณไม่เลิกตกปลายังไงคุณเสร็จผมอีกแน่ผมทำคันใหม่มาคุณซื้อผมอีกแน่ ผมดูว่าคันนี้ผมยอม เขาเรียกว่า เย้าเยือนวัดวา คันแรกได้กำไรแล้วคันสองเท่าทุนไม่เป็นไรวัดวา คันสามคันสี่มึงโดนกูอีกแน่ผมนี่คือแนวทางการตลาดผมซึ่งคนบางทีมันขัดแย้งกันก็เลยอ้าวไม่เป็นไรผมเลยมาทำอย่างนี้แหละคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่าแบรนด์ผมตอนนี้ เวลาการตัดสินใจอะไรผมตัดสินใจง่ายกว่า ให้เลยอ๋ออย่างนี้นะ และลูกค้าไม่ต้องห่วงครับถ้าเป็นคันผมถ้าบอกว่าซื้อคันไม่จะเป็น My Design ยัง ผมยังให้เครดิตตัวนี้อยู่ถ้าซื้อคัน My Design ซื้อคัน UDY ถ้าหักมาครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้แล้วถ้าซื้อที่ร้านถ้ายังมีของถ้ายังมีนะครับรู้สึกว่าจะหมดตลาดไปแล้วไอ้ตัว My Design หรือถ้ามีอ่ะ งัดเลยครับของงัดเลย ถ้าหักไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ คันสองท่อนยังครับพี่ศักดาคือด้วยที่บอกว่า พอผมเจอพิษโควิดนะครับ ผมหงายท้องทำอะไรไม่ได้เลย สินค้าที่มาจากนอกอะครับ ตอนที่เขาปิดประเทศอะ เอาง่ายๆครับ ผมต้องปิดโรงงาน เพราะว่าโรงงานผมอะ แรงงานคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ ฝั่งสปป เขาส่งของมาไม่ได้เขาทำงานเขาทำอะไรกันไม่ได้เขาข้ามมาไม่ได้ ผมเละเทะเลยครับ ผมจำเป็นต้องปิดจิตปิดช็อปเลยอ่ะ ก็เลย <laughs> ตอนนี้เลยลำบากครับ ก็เดี๋ยวหลังจากโควิดหายค่อยว่ากัน เดี๋ยวกลับไปสู้กันใหม่ครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่เป็น ให้คำแนะนำก่อน แล้วเดี๋ยวไปบู๊เพราะเราก็ไปไหนกันไม่ได้ช่วงเนี้ย เก็บวิชากันก่อนครับ เก็บทฤษฎีแล้วไปปฏิบัติจริงกันหลังจากโควิด